ห้าหมื่นเก้าพัน บาท Chevrolet Aveo ปี สองพันสิบสอง เบอร์โทรทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน รอบๆคันรถได้สภาพเดิมๆ สีดำสวยๆ แบบนี้เลย คันนี้ได้เป็นสีดำเงานะครับ มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ ขีดข่วนนะครับ มาพร้อมล้อแม็กคันนี้รถปี สองพันสิบสอง แบบนี้เลยนะ อ่า สวยงามนะครับ รอบคัน รถคันนี้บอกได้เลยครับว่าขับขี่ดีมากๆ เครื่องเกียร์สมบูรณ์เลย นี่นะครับ ราคาเบาๆ นี่นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้แบบนี้ไปเลย เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน คันนี้ใช้ไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโล ภายในสวยนะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหัก อ่า เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีส้ม มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ นิดเดียว นอกนั้นสวยหมดเลย กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมท มีให้ครบ เบาะหลังสวยงามนะครับ มี power amp ด้วยครับใต้เบาะ แบบนี้เลยนี่ครับห้องเครื่องเดิมๆใสๆคันหน้าไม่มีชนนะ ห้องเครื่องแห้งๆ นิ่งๆ เลยคันนี้ test มาแล้วครับ ขับทางไกลได้เลย ไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอน ใครสนใจนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นติดต่อมาได้เลย